สวัสดีค่ะ มาพบกับปฏิทินวันพระประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้จะมีวันพระกี่วันตรงกับวันไหนบ้าง ดังนี้เลยค่ะ วันแรกของเดือนคือวันพุธที่สองมีนาคม ซึ่งตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำ เดือนสาม ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม ซึ่งตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำ เดือนสี่ ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนสี่ ปีฉลู และวันสุดท้ายของเดือนนี้ประจำเดือนมีนาคม คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซึ่งตรงกับแรม แปด ค่ำ เดือนสี่ ปีฉลู แล้วกลับมาพบกันใหม่กับวันพระประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ